สิมีแต่มวนกับเมา คอยหมายังนมยังโสดอยู่อย่างสันโดษลูกเมียบ่มีมักเมาแต่น้อยหอดไงปล่อยให้หัวใจอิสระเสียดิมักเมามักเด้าแต่แท้มักเมามักเด้าแต่แท้นะฮะรถแห่บ่เลิกบ่หนีแม่นเมาก็เมาแต่ดีกีแม่นเมาก็เมาแต่ดีกีไผว่าบ่ดีก็แล้วแต่เขาตัว คนเมาบ่ได้หมายถึงสัว คนเมาบ่ได้หมายถึงสัวเมาสางคอยตัว บ่ได้หนักหัวผู้ใดเด้อล่ะ กองจองแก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 งกองจอง ผู้สาวบ่มองว่ารับบ่ได้ บ่เป็นหยังดอกข่อยบ่ว่าไผ เสินพวกเจ้าไปเอาคนดีดีส่วนตัวข่อยนี้ สิมีแต่มวนกับเมา เมาอย่างเดียวครับ
มาสั่งกองจองแจงแจง มามามาค่ะมาบริหารเอวด้วยกัน มาบริหารเอวน้ำกัน มีใครบ้างนี่ ใจดำแต่เมื่ออะไรนะ ใจดำเป็นแค่ชื่อเอาเพื่อนสวัสดีจ้าเพื่อน มามามาออกกำลังกายด้วยกัน เลิฟสิบเอ็ด ขอบใจเพื่อนนะจ๊ะ มาค่ะมาออกกำลังกายด้วยกัน เอาบ่าวสมนึกบ่าวสมนึกสวัสดีค่ะบ่าวสมนึก ใจดำใจดำใจดำเป็นแค่ชื่อปะนะ ใครคือใจดำ ใจดำแค่ชื่อปะนะแม่นี่ลีตี้ มาค่ะมาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ อาบ่าวสมนึกบ่าวสมนึกสวัสดีค่ะบ่าวสมนึก มาออกกำลังกายน้ำข่อยแล้ว อาใจดำใจดำทำไมใจดำจังเลยอ่ะ อาบ่าวสมนึกสวัสดีครับ มาค่ะมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยกันเร็ว ใจดำเป็นแค่ชื่อนะเพนนะผู้ใดล่ะเนี่ยคือสิใจดำแท้ <laughs> อ้าว น้องถาเหรอ น้องถาเหรอเนี่ย <laughs> ทำไมต้องใจดำด้วยอ่ะ บุญเฮามีคงจะได้เจอกันและถ้าบุญอินทผลัมถึงถึง นั่นถึงจะโอ้ยหาตาทรงมือนี่ หาตาทรงมือนี่มืออื่นก็ฮอดดอกเพื่อน โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนพรุ่งนี้ก็ถึง เพิ่งส่งวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะถึงพรุ่งนี้ถึงถึง ใจร้อนไปได้อู้ถ้าเป็นไปรุ่นใจห่อนไปได้ มันก็เป็นแค่ชื่อค่ะพนะว้าวมันตั้งชื่อแหมฟาดชื่อแหม โอ้ยอยากเนาะอยากเนาะพนะมื้อนมื้อนเพื่อนฮอดจะลงมื้อน พรุ่งนี้อาจจะถึงพรุ่งนี้อาจจะถึงเพราะว่าส่งวันนี้ ฮัตตาส่งมือนี่แหม สมบูรณ์โอ้ยอยากเนาะอยากเนาะพนะ ยุงทองมันก็ร้องไหววอนมามาออกกำลังกาย ถ้าก็ได้ยกแรกเหลือบ่ท่านได้เหงื่อบ่ท่านออกอยู่ มาค่ะมาค่ะมาออกกำลังกายด้วยกัน มาออกกำลังกายด้วยกันเด้อ หายกแรกบ่ยกแรกยกแรกแหกมัน <laughs> ยกแรกแหกมัน ว้า <laughs> มานางงามสวัสดีค่ะนางงามพรอุ้ยไม่ได้เจอกันนาน อาคิดฮอดอยู่เด้อค่ะคิดฮอดอยู่เด้อนางงามพรคิดถึงคิดถึงเหมือนเดิมนะคะป้าป้าสาวเชียร์ลีดเดอร์ปะนะ <laughs> มามา ได้จังยกแล้ว ได้หนึ่งยกแล้ว มาเพิ่งได้หนึ่งยกมามาเดี๋ยวต่อไปก็จะท่าหมูเด้งนะหมูเด้งเดี๋ยวมาดูหมูเด้ง คิดถึงใช่ใช่คิดถึงเช่นกันนางงามโอ้เจ้าไปอยู่ใส่เจ้าคือบ่มา ข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือกัน คิดถึงเช่นกันคิดถึงเช่นกันค่ะ มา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 ที่นี่สิพายกสองนะมาที่ มาที่นี่ยกสองนะมาที่นี่